ว่าเราทำไมอยู่ได้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับผม นี่เป็นครั้งแรกของเราครับ ได้มาเจอ รถตีดินครับ เป็นค่ายของแชมป์ครับ แม่มาถึงแล้ว ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เป็นแบบ แท็ก สามเหลี่ยมครับ อันนี้เป็นรุ่นเจ้าแชมป์ครับ CF ล้อ1052อันนี้ก็ถือว่าเป็น105แรงม้าครับ น่าจะเป็นเครื่อง 4สูบเทอร์โบนะเนี่ย
เสียงมันก็ CF1 ตีดินแชมป์นะครับผม
ยอดเลย โอ้เป็นเครื่อง4สูบครับเทอร์โบ น่าจะมีเทอร์โบด้วยนะ
เจิมใหม่ๆ
เป็นรถคันแรกของพิจิตรเลยครับจังหวัดพิจิตร
ปกติใช้น้ำลายก็ได้นะบอกมีไม่ได้เหมือนกัน
นี่ป๋าเจ้าของรถ
ครับพี่เดี๋ยวนะครับ
ป๋าเจ้าของรถโอ้สวัสดีครับป๋า
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้เป็นคันแรกของพิจิตรเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ติดตามมาพอสมควรสัก
ป๋าจะ
2-3 เดือนได้
เจ้าแชมป์นี่เหรอ
ครับ
ก็เลยถูกใจก็เลยออกเลย
ก็ดูมาจากที่นี่แหละทีมงานชุดนี้แหละที่เขาไปถ่ายทำมา
ครับ อ๋อ
มันลุยนาหล่มได้ดีเราก็เลย
จัดเลย
จัดเลย
กว่าจะตัดสินใจได้นี่ประมาณ2 เดือน
นั่นแหละ
ป๋าจัดเงินสดนี่มาเท่าไหร่คันนี้
1,160,000
1,160,000
ครับ
ก็มี
ลงรถไป 28,000ก็มีแค่นี้แหละมีลอตเตอรี่
อ๋อ ก็มีแค่นี้เลยอ๋อ
ตู้เอแล้วก็
ตู้แอร์
ตู้เอครับ
แต่แปลกมากมันเป็นพวงมาลัยอ่ะ กูอย่างเท่เลย 1,160,000ครับ ป๋าตัดสินใจซื้อเลย ที่ก่อนนี้จะเป็น พี่สันกับพี่เอนะครับเคยไปถ่ายนะครับ เพราะแถวนี้ก็ เขาบอกว่านาหล่มนี่เยอะมาก ก็เลยต้องจัดมาดูครับเฮีย โหแต่จัดเงินสดเลยอ่ะ สวยมากเลยครับทุกคน105แรงม้าครับ ใบแท็กยาง roller ก็1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ แหม เป็นพวงมาลัยนะครับทุกคน อย่างสวยเลยอ่ะ อันนี้ก็กำลังใส่อุปกรณ์ลอตเตอรี่ครับ มีเวททวงหน้าเวทก็ อันละ22 กิโลครับ อันละนะ ช่วงล่างจัดเต็ม ตู้แอร์ โหสบายเลย ลอตเตอรี่ก็ยาว2 เมตร 40ครับความยาว
เดี๋ยวใส่ก่อน
เดี๋ยวหลักจะตัดนะ ตามเรียนเป็นคนสั่งไง
ดูท่อครับ ไม่รู้ว่ามีเกียร์อะไรมั่งนะครับทุกคนแต่เป็นแบบพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบพวงมาลัยเลี้ยวเอา
เดี๋ยวเปลี่ยนคนขับนะ ไปเอา
เทอร์โบไหม เทอร์โบครับ สี่สูบเทอร์โบ เป็นคันแรกของพิจิตรเลยครับ เจ้าแชมป์ ไปเตรียมรองเท้าบูทให้หน่อยดิ1,160,000โอ้โหป๋าบอกว่ากว่าจะตัดสินใจได้ประมาณ2 เดือนครับ หลังจากดูคลิปว่าลุยหล่มได้อะไรได้ป๋าจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นกินเอง นี่ปั่นไปอ่ะ ปั่นไปแล้วไอ้
หุ่นสวยมากเลยนะ
นี่เขาว่าติดต่ออะไรไงเขาก็แบบ ลอย นี่ก็ถอยหลัง เครื่องมันแรง อัพเลยไง
105แรงม้าโอ้นี่
แท็กอ่ะ
ใบแท็กยางนะครับทุกคน
โอ้โหจะยืนหายเลย ผมก็ถอน
ข้างบนหลังคาก็เป็นแผงแอร์ครับ เป็นแผงแอร์นะ จัด เดี๋ยวขอจะไปปั่นให้ดูครับว่า ลุยหล่มได้จริงไหม โอ้ใบแท็กเขา มีนนๆออกมาข้างๆด้วยอ่ะ ดูช่างเขาใส่อย่างเงี้ย
ค่อยไป
นี่เป็นแบบพวงมาลัยเลี้ยวเลย นี่เดี๋ยวตั้งก่อน นี่เป็นแบบพวงมาลัย <laughs> อย่างเท่เลย เราเคยได้เป็นแบบเห็นแบบ control นะครับ
ไม่ต้องจัดแล้วนะ ไม่อยากเห็นพี่นะ
ไม่อยากเห็นแล้วเนี่ย
ฮะ
ลงเนี่ยเท่ากันเปล่าดูพี่ที่ไปกำแพงอี4 ไร่อะเนี่ย เขาตัดสินใจซื้อเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นคลิปนิดเดียวตัดสินใจซื้อเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยป๋า อันนี้ก็จะปรับระดับก่อนครับ
ดึงออกนี้หน่อย
ลมหนาวมาบ่อยๆนะคะ
เอาละดึง
ไม่ได้ทาเลยช่วงเนี้ยตั้งแต่มาเป็นเดือนละ
มันไม่ตรงดึงหน่อย
ตั้งแต่มายังไม่ได้ทาเลย
ใช่กูจะปรับแผนให้มันเท่ากัน
มาลูกนี้
เออ
ไปแล้ว
ลองยกหน่อยดิ
ว่าโชคดีครับพี่
เอาได้แล้วได้แล้ว
รับประกัน6 เดือนนี่รับประกันลงไปไม่10 นาที รอตำรวจไอ้สนใจนะครับ
นี่อยู่นี่แหละ
ไหวนะครับ
เอียงแล้วเอียงแล้ว
ชั่วโมงกว่าก็
เอาไหน
สงสัยนะครับ
ใช้สองครั้งเอง
ระบบสุดยอด ไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ตอนเวลาใช้งานนะทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน
เป็นตามกระแส